ถ้าผมจะบอกคุณว่าเมื่อปี 2002 ในสมัยยุค 90 นั้น มันเคยมีเกมที่ยอดเซลล์พุ่งชนะยักษ์ใหญ่อย่างเกม God of War แล้วเป็นเกมจากค่ายดิสนีย์ซะด้วย คุณจะเชื่อไหม อีกทั้งเกมนี้ยังเป็นการผสมผสานตัวละครดิสนีย์และ Final Fantasy มาอยู่ด้วยกัน ยิ่งฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้เองตัวละครหลักจากเกมนี้ได้ถูกประกาศให้มาอยู่ใน Super Smash Bros. เป็นตัวสุดท้ายทำให้ Twitter Trend นั้นระเบิดเลยทีเดียว
Oh, some sort of
สวัสดีครับ ผม mossyman ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติและความสำคัญของตัวละครชื่อ sora จากเกม Kingdom Hearts DLC ตัวสุดท้ายของเกม Super Smash Bros. ครับ แล้วในการที่ sora มาเข้าร่วมในเกม Super Smash นั้นมันสำคัญยังไงนะหรอ เมื่อสมัย 6 ปีที่แล้วตอนที่ Super Smash ภาค Wii U เพิ่งจะมีการประกาศลง DLC เป็นทางการ ทาง Nintendo ได้เปิดโพลให้ทุกคนในโลกโหวตว่าอยากจะได้ตัวละครจากเกมไหนมาเข้าร่วมเกม Super Smash ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้ใส่ชื่อ sora ลงไป ถึงแม้ว่าคะแนนตัดสินจะถูกเก็บเป็นความลับ แต่ผลก็หลุดออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่า sora นั้นเป็นตัวละครที่ทั้ง 3 ทวีปต้องการให้มาอยู่กับ Super Smash ด้วยตัวลักษณะและเรื่องราวของตัวละครที่ sora นั้นสามารถไปโลกนู้นโลกนี้ได้ มันก็เลยทำให้ sora นั้นเหมาะสมที่จะมาร่วมเกมนี้ เกมที่สามารถนำตัวละครจากหลาย ๆ โลกและจักรวาลมาอยู่ด้วยกัน แต่ทว่า license และ copyright ของ sora นั้นอยู่ในมือระหว่างบริษัทอย่างดิสนีย์และ Square สองบริษัทที่เคร่งเครียดมากที่จะให้บริษัทอื่นนั้นยืมตัวละคร มันเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ sora จะมีโอกาสมาอยู่ในเกมนี้หรือเกมอื่นใด ๆ ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าภาค Wii U Square จะให้พระเอก Final Fantasy 7 อย่างคลาวมาเข้าร่วมก็ตาม ทางบริษัทนั้นให้มาพร้อมกับเพลงหนึ่งเพลง แตกต่างจากตัวละคร DLC ตัวอื่นที่ค่ายนั้นจะให้เพลงมาเป็น 10 ๆ เพลงเลย ส่วนทางของดิสนีย์ผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ กฎเกณฑ์และ Copyright ของบริษัทนั้นหนาแน่นเหลือเกิน ในเกม Kingdom Hearts ภาค1มิกกี้เมาส์จะถูกอ้างอิงและพูดถึงอยู่บ่อยๆ แต่หารู้ไหมว่าการหึงหวงของดิสนีย์นั้นทำให้มิกกี้เมาส์นั้นออกมาในเกมแค่ 5 วิเท่านั้น อีกทั้งยังออกมาแค่ฉากจบและไม่เห็นหน้าอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะเอาตัวละครมาจากดิสนีย์ได้เนี่ยมันแสนจะเป็นแค่เรื่องจินตนาการ ถึงกระทั่งแฟนๆหลายๆคนถึงกับถอดใจไปนานแล้วว่า sora นั้นไม่มีทางได้มาต่อสู้ใน Super Smash Bros. อย่างแน่นอน เรื่องราวของการสร้างเกม Kingdom Hearts นั้นเริ่มต้นเมื่อสมัยปี 2000 ในช่วงนั้นบริษัท Square Enix ยังเป็นบริษัทเดี่ยวที่ชื่อว่า Squaresoft อยู่เลย โปรดิวเซอร์ชินจิ ฮาชิโมโตะ และฮิโรโนบุ ซากากุจิอยากที่จะสร้างเกมคล้ายๆกับ Super Mario 64 เกมที่ผู้เล่นสามารถเดินไปไหนก็ได้ในพื้นที่ 3 มิติ ปัญหามีอยู่ว่าฮาชิโมโตะคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องยาก ที่จะพยายามสร้างตัวละครใหม่มาปะทะกับความโด่งดังของมาริโอ เขาเลยมีไอเดียที่จะยืมตัวละครดิสนีย์มาทำเป็นตัวละครในเกม ฮาชิโมโตะเชื่อว่าอย่างเดียวที่จะชนะกระแสของมาริโอได้ก็คือตัวละครจากหนังของค่ายดิสนีย์เท่านั้น ด้วยความบังเอิญที่ว่าสมัยก่อนนั้น Square และ Disney Interactive Japan นั้นทำงานอยู่ตึกเดียวกันพอดี ฮาชิโมโตะได้เล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาได้อยู่ในลิฟต์2ต่อ 2 กับผู้อำนวยการของดิสนีย์เขาเลยถือโอกาส pitch ไอเดียเกมใหม่ และทางดิสนีย์ก็ดันสนใจที่จะร่วมมือด้วย ถ้าใครเคยเล่นเกมดิสนีย์สมัยก่อนจะรู้ได้ว่าส่วนมากจะเป็นเกมแนวเส้นตรง ผ่านไปทีละด่านในแบบ 2 มิติ ระบบหลักๆของเกมจะเน้นเป็นการเก็บรางวัล ส่วนเรื่องราวจะเน้นตามต้นฉบับหนัง ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย ในช่วงพัฒนา Square ได้แต่งตั้งให้ Character Designer แนวหน้าของบริษัท ชื่อเทสึยะโนมุระให้เป็น Director โนมุระกล่าวไว้ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนความคิดของทุกคนที่เคยพูดไว้ว่าเกมดิสนีย์นั้นมีไว้สำหรับเด็ก เขาต้องการที่จะผสมผสานความ dark ของเกม Final Fantasy และเรื่องราวที่ซับซ้อนเข้าไปใน Kingdom Hearts ในตอนนั้นดิสนีย์ต้องการให้ Donald Duck เป็นตัวละครหลัก แต่ Square จะได้ Mickey Mouse มาแทน ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการประสานงานระหว่าง 2 บริษัท ทางดิสนีย์นั้นปฏิเสธไม่ให้ Square เอา Mickey Mouse ไปใช้ทุกประการ โนมุระบอกทั้งสองฝ่ายว่าเขาไม่อยากให้ตัวละครหลักของเขาเป็นสัตว์ แต่อยากให้เรื่องถูกนำด้วยตัวละครที่เป็นมนุษย์ เพื่อที่ผู้เล่นจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า และแล้วตัวละครที่ชื่อว่า sora ก็ถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง sora คือตัวละครหลักในซีรีส์ Kingdom Hearts ถึงแม้ว่าบางเกมเขาอาจจะไม่ใช่ตัวหลัก แต่เรื่องราวส่วนมากนั้นจะโยงมาถึงเขา เริ่มแรกนั้นโนมุระได้ดีไซน์ให้ sora นั้นมีความผสมผสานของมนุษย์และสิงโต เหตุผลเพราะว่าเขาเองนั้นชอบไปที่ Animal Kingdom ที่ดิสนีย์แลนด์และเขาชอบสิงโตที่อยู่ในนั้น ทีมพัฒนาเห็นว่าการดีไซน์แบบไฮบริดนั้นไม่ค่อย work เท่าไหร่ และจบด้วยที่ sora เป็นมนุษย์แบบเต็มตัว ดีไซน์ของชุด sora นั้นอ้างอิงมาจากมิกกี้เมาส์ซะส่วนมาก เราจะสามารถสังเกตได้จากสีบนชุดของเขา และนิสัยของ sora ที่ยิ้มแย้มสดใสตลอดเวลา ชื่อของ sora ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าท้องฟ้า sora มีเพื่อนสนิท2คนคือริคุที่ชื่อของเขาแปลว่าแผ่นดิน และไคริสาวผมแดงที่ชื่อของเธอแปลว่าท้องทะเล หรืออาจจะเป็นคำย่อของคำว่าฮิคาริที่แปลว่าแสง อันเป็นชื่อของเพลงเปิดเกม Kingdom Hearts ที่ร้องนำโดยยูทาดะฮิคารุ นักร้องสาวยุค 90 ที่โด่งดังมากในสมัยนั้น เรื่องราวของ Kingdom Hearts นั้นเริ่มต้นที่ Destiny Island เกาะแห่งโชคชะตา ระหว่างที่ sora และเพื่อนๆกำลังสร้างเรืออยู่นั้น sora ได้มาแอบนอนฝันกลางวันอยู่ที่ชายหาด ในฝันนั้นเขาได้ตกลงไปในน้ำทะเล แล้วค่อยๆลอยลงไปในความมืดจนถึงจุดต่ำที่สุด พอเขาได้เหยียบบนพื้นแสงสว่างก็เริ่มโชว์กระจกสีที่มีรูปสโนไวท์อยู่ สถานที่ที่ sora อยู่ณตอนนี้คือ The Dive มิติที่อยู่ลึกเข้าไปในความฝัน มิตินี้จะเป็นเหมือนจิตใจและสิ่งที่เกี่ยวข้องในชีวิตของคนคนนั้น รูปร่างหน้าตา The Dive ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นมิติในความฝันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในนี้จะมีผลกระทบต่อความจริง sora ได้เดินตามเสียงที่เหมือนจะเป็นไกด์ใน The Dive จนถึงจุดที่ให้เลือกระหว่างดาบ โล่ และคาถาอาวุธใดอาวุธหนึ่งที่ทำให้เขาต่อกรกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า sora พยายามเดินตามเสียงนั้นเพื่อหวังว่าเขาจะพาไปหาทางออก แต่ระหว่างทางดันมีสัตว์ประหลาดสีดำคอยขัดขวางเขา สัตว์ประหลาดพวกนี้มีชื่อว่า Heartless และเปรียบเสมือนตัวกีกี้และปัจจัยหลักของเกมนี้ Heartless จะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตใจของใครคนหนึ่งโดนความมืดกลืนกินเข้าไปแล้ว ความมืดนั้นอาจจะมาจากความสิ้นหวังหรือความโศกเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ sora พยายามเดินตามทางจนเขามาเห็นประตูบานหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นทางออกจากฝันร้ายนี้ แต่ก่อนที่จะได้เปิดประตูก็ได้มี Heartless ตัวใหญ่มาขัดขวางเขาซะก่อน sora พยายามต่อกรกับ Heartless ตัวใหญ่แต่ท้ายสุดก็พลาดท่าให้และดูเหมือนจะโดนความมืดครอบคลุม เสียงใน The Dive พยายามกล่อม sora ว่าไม่ต้องกลัว เจ้ามีอาวุธอันทรงพลังอยู่ และจะเป็นผู้เปิดประตู ก่อนที่ sora จะโดนความมืดกลืนกินเข้าไปทำให้เขาตื่นจากความฝัน พอสะดุ้งตื่นผู้เล่นก็จะเจอกับไคริ เพื่อนสนิทวัยเด็กของ sora ที่จับได้ว่าเขานั้นอู้งาน พอคุยไปได้สักพัก ริคุก็จะเดินมาสมทบและบ่นกับทั้งคู่ว่าเขานั้นสร้างเรืออยู่คนเดียว แล้วทั้งคู่ก็ดันแอบมาจูจีกันอยู่แถวนี้ซะงั้น ไคริพยายามยิ้มแก้ตัวแล้วบอกทั้งคู่ว่าจะช่วยก็ได้ แต่เรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะหาวัสดุได้ครบก่อนกัน แล้วทั้ง 3 ก็วิ่งแข่งกันแย่งกันหาวัสดุที่จะสร้างเรือ เพื่อที่จะออกผจญภัยกันตามที่เคยสัญญากันไว้ในวันพรุ่งนี้ เมื่อสมัยที่ sora และริคุเป็นเด็กนั้น พวกเขาได้ยินข่าวว่ามีเด็กสาวจากต่างแดนลอยมาบนชายฝั่ง และได้ถูกหัวหน้าหมู่บ้านนั้นรับไปดูแล ไคริคือเด็กสาวคนนั้นและเธอเป็นจุดประกายที่ทำให้ริคุกับ sora อยากจะท่องโลกกว้าง ณ ตอนนั้นพวกเขา 3 คนก็ได้สัญญากันว่าพอโตขึ้นจะเดินทางออกผจญภัยไปด้วยกัน และพรุ่งนี้ก็คือวันแห่งคำสัญญานั้น ถึงแม้ว่า 3 คนจะสนิทกันแต่เหมือนระหว่าง sora และไครินั้นจะมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกัน เขาสองคนมีถ้ำลับที่มีไว้วาดรูปความทรงจำและโมเมนต์ดีๆ อีกทั้งยังเคยคิดที่จะแชร์ผลไม้เปาปูฟรุตด้วยกัน ผลไม้รูปทรงดาวที่มีความเชื่อว่า ถ้าคู่ใดได้กินผลไม้จากผลเดียวกัน ชีวิตของคู่นั้นจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แทบจะเปรียบเสมือนแหวนแต่งงานกันเลยทีเดียว ไคริยังพูดอีกว่าถึงแม้ว่าการเดินทางจะไปไกลแค่ไหน เขาก็ไม่กลัว เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถกลับมาที่นี่ได้ ที่ที่เปรียบเสมือนจะเป็นบ้านของเธอจริงๆ ระหว่างนั้นเองภาพก็ตัดมาที่ดิสนีย์แคสเซิล ดอนโนกำลังเดินไปห้องพระราชาเพื่อที่จะปลุกเขา แต่กลับพบว่าราชามิกกี้นั้นได้หายตัวไป มิกกี้เมาส์ได้ทิ้งจดหมายที่บอกว่าเขาต้องไปทำภารกิจสำคัญสักอย่าง ดวงดาวบนฟ้าเริ่มหายไปทีละดวงและนั่นแปลว่าความหายนะกำลังจะมาเยือน เขาต้องการให้ดอนโนและกูฟี่ตามหากุญแจที่จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์นี้ และพอได้ยินอย่างนั้นทั้งคู่ก็เริ่มออกเดินทางทันที กลับมาที่เกาะ Destiny Island ในคืนที่จะต้องออกเรือ sora ก็ได้สังเกตว่าพายุก็ดันเข้ามาที่เกาะซะงั้น เขาเลยรีบกลับไปที่เกาะเพื่อที่จะกู้เรือที่เขาสร้างไว้ แต่พอถึงเกาะนั่นเองปีศาจดำในความฝันก็ดันโผล่ขึ้นมาเต็มเกาะไปหมด sora พยายามต่อสู้กับพวก Heartless ด้วยดาบไม้ แต่ดูเหมือนจะทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย เขาพยายามวิ่งหนีจนไปเจอริคุที่อยู่บนสะพาน แต่ทว่ามันก็สายไปแล้วเพราะริคุนั้นได้เสพติดและยอมรับความมืดเป็นส่วนหนึ่งของเขา sora พยายามที่จะลากเพื่อนเขาออกมาแต่ก็ดูเหมือนจะเปล่าประโยชน์ เพื่อนสนิทเขานั้นได้ถูกความมืดกลืนกินเข้าไป ในระหว่างเหตุการณ์คับขันนั้นก็ได้มีแสงออกมาจากมือของ sora อาวุธรูปทรงกุญแจหรือว่าคีย์เบลดก็ได้ปรากฏขึ้นในมือของเขา sora รู้ทันทีว่านี่สินะคงจะเป็นกุญแจที่เสียงในความฝันเขาพูดถึง เลยได้ใช้อาวุธนี้ฝ่าฟันฮาร์เลสเพื่อจะไปตามหาไคริต่อ เขาเดินทางไปถึงถ้ำลับที่ทั้งคู่เคยใช้เวลาร่วมกัน แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้นั้น ความมืดก็ได้พรากไคริไปจากอ้อมกอดของเขา พร้อมกับเกาะและทุกๆอย่างรอบตัว sora ยืนอยู่บนแผ่นดินสุดท้ายของ Destiny Island อยู่คนเดียว และก็ได้พบว่าเขาจะต้องมาเผชิญหน้ากับฝันร้ายของเขา นั่นก็คือ Heartless ตัวใหญ่นั่นเอง พอ sora ได้ปราบบอสลงได้ก็ดูเหมือนจะสายไปเสียแล้ว Destiny Island กำลังถูกครอบงำจนหายสาบสูญ และ sora ก็ถูกดูดเข้าไปใน portal มืด แล้วไปโผล่ที่เมืองที่ชื่อว่า Traverse Town Traverse Town เปรียบเสมือนเป็นเมือง refugee ไว้ให้คนหลีภัยจากการที่เสียโลกของตัวเองไป ระหว่างที่ sora นั้นพยายามเอาตัวรอดจาก Heartless ใน Traverse Town ดอนโนและกูฟี่ที่พยายามต่อสู้อยู่อีกฝั่งนั้น ก็โดนตบปลิวลงมาหา sora และก็ได้พบกันโดยบังเอิญ ดอนโนสังเกตเห็นกุญแจที่มือของ sora และเชื่อว่านี่คงเป็นสิ่งที่มิกกี้พูดถึงในจดหมาย แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้แนะนำตัวก็ต้องมาต่อสู้กับ Heartless ตัวใหญ่ของ Traverse Town ซะก่อน หลังจากจบการต่อสู้ลงดอนโนและกูฟี่ก็ขอให้ sora นั้นตามเข้ามา เพราะเขามียานพาหนะที่สามารถไปโลกไหนก็ได้ sora ตกลงที่จะออกเดินทางด้วยเพื่อจะตามหาเพื่อนๆของเขา และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันแสนยาวนานของทั้ง 3 คนนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ผมขอเข้าโหมดส่วนตัวเลยละกัน การที่ sora มาอยู่ใน Smash มันแทบจะเป็นการสานฝันความเป็นจริงให้กับผมเลย ส่วนตัวแล้วผมเล่น Kingdom Hearts ตั้งแต่ม.1 จนภาค 3 ออกมาอีกทีผมก็ได้เข้าทำงานแล้ว หลายๆ คนที่เล่นเหมือนผมสมัยนั้นก็เติบโตมากับซีรีส์นี้ และติดตามการผจญภัยของ sora และพ้องเพื่อนมาอย่างยาวนาน บางครั้งก็แอบลืมไปว่าซีรีส์นี้อาจจะหายไปตามกาลเวลาก็ได้ sora ก็อาจจะกลายเป็นแค่เพื่อนในฝันวัยเด็กเท่านั้น แต่จังหวะที่ผมเห็นพวงกุญแจมิกกี้เมาส์บนหน้าจอ ผมรู้ทันทีเลยว่า Nintendo แม่งเงินหมดแล้วล่ะ หยอกนะครับ เอาจริงๆ ผมถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ วันที่ดูไลฟ์เหมือนผมได้เจอเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไป 10 กว่าปี เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆ มาลองเล่น Smash กันดูนะครับ กับตัวละครตัวสุดท้าย sora จาก Kingdom Hearts นั่นเอง ผมได้แปะลิงก์ Discord ไว้ใต้ลิงก์แล้ว ใครที่เป็นมือใหม่หรือคิดอยากจะฝึก ผมยินดีสอน basic ให้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันในเกมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ